เรียนประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี ตามคำสั่งที่ 2/2566 ลงวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี มีคณะกรรมการได้รับการแต่งตั้งตามคำสั่งดังกล่าวจำนวน 21 ท่านประกอบไปด้วย 1. พันตำรวจเอกวันชัยขาวรำ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี 2. นายประสูติหอมบันเทิง นายอำเภอเมืองเพชรบุรี 3. พันตำรวจโทยุทธนารัตนพันธ์ รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี 4. พันตำรวจโทณฤพลทิพย์ชิด รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี 5. พันตำรวจโทสิทธิพรชำมนา รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี 6. พันตำรวจโทวันธนะอินทนิน รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี 7. นายกิติพงษ์เทพพานิช นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรี 8. ร้อยตำรวจตรีกนกศักดิ์มุทาการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตำบลต้นมะม่วง 9. นายรามพุกงาม กำนันตำบลดอนยาง 10. ดาบตำรวจทรงชัยรัศมี ข้าราชการตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรี 11. นายพรชัย นาใจนึก ประกอบอาชีพรับราชการตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 12. นายสมคิดมีมะจำ ประกอบอาชีพรับราชการตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 13. นายสิริวิสาสะ ประกอบอาชีพข้าราชการบำนาญครู 14. นายนรินทร์มุทาการ ประกอบอาชีพข้าราชการบำนาญ 15. นายวิสิทธิ์มาตสิน ประกอบอาชีพเกษตรกรรม 16. นายธานินทร์ตีสุกล ประกอบอาชีพค้าขายเป็นเจ้าของกิจการ 17. นายเจิดศักดิ์เนตรเกื้อกูล ประกอบอาชีพค้าขาย 18. นายวัชรพล อาริยะโชคชัย ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวตำแหน่งเจ้าของกิจการ 19 นายประเสริฐแจ้งแก้ว ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว 20 นายสนั่นคมขำ ประกอบอาชีพค้าขาย และ 21 นายชลวิทย์ บัวมณี ประกอบธุรกิจก่อสร้าง